นะพอดีผมซื้อเบนซ์มาใหม่นะมาลองความเร็วหน่อยนะครับปึ้งอือหือโอ้ยแตกเลยเป็นไรไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหชนที่กั้นนี่หักเลยเดี๋ยวต้องลงไปคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อยแล้ว นะต้องเดี๋ยวเราต้องลงไปคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อยแล้วว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าคุณเจ้าหน้าที่ครับพอดีอ่าเมื่อกี้เป็นอะไรหรือเปล่าครับผม เออไม่เป็นไรครับสองหมื่นครับผมไม่เป็นไรฮะ สองหมื่นสองหมื่นโอเคสองหมื่นครับผมหายกันนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม คือต้องเข้าใจว่ารถมันแรงนะฮะเบนซ์นี่มันขับได้ร้อยสองร้อยสามร้อยนะฮะมันมันเป็นธรรมดาฮะที่จะมีการชนกันนะครับผมโอ้โหระเบิดตุ้มตามอย่างนี้ชิบหายแล้วเราควรจะทำยังไงต่อไปดีเนี่ย
เป็นไรมากไหมครับเนี่ย
อ่าไม่ผมไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่เป็นไรฮะ
อ๋อ รู้ไหมเนี่ยคุณทำผิดกฎจราจรนะเนี่ย
ผิดผิดข้อไหนบ้างครับ
เนี่ยขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับ ได้เสียชีวิตเลยเนี่ย เสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลยใช่ไหมครับเสียชีวิตเลย
นะ เออ เสียชีวิตเลย เดี๋ยวผมต้องขอตัวคุณไปตรวจหาสารเสพติดนะครับ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวไปดำเนินทางคดีต่อนะฮะ เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ได้ครับแต่ว่าอ่ามันเป็นสิทธิ์ของผมนะฮะที่ผมจะไม่ตรวจนะครับ
อ้าว ไม่ได้นะครับ ไม่ตรวจไม่ได้นะครับ
ทำไมล่ะครับทำไมล่ะครับ
จะต้องตรวจหาสารเสพติดไงครับ ขับรถโดยประมาทไม่ได้นะฮะ
<laughs> อ่า แต่มันเป็นสิทธิ์ของผมนะครับว่ะ เป็นสิทธิ์ของผมนะครับ
เป็นสิทธิ์ของคุณ
<laughs> มันเป็นสิทธิ์ของผมไง
<laughs> โอ้ยใจเย็น
<laughs> อ่าแล้วช่วงนี้เป็นไงฮะมีปัญหาทางด้านการเงินอะไรหรือเปล่าฮะ
โอ้แย่แล้วครับช่วงนี้ที่บ้านนะฮะแบบ
ครับ
ลูกเมียไม่เข้าบ้านนะฮะ ลูกไม่มีตังค์ไปเรียนนะฮะ
ทำไมฮะ อ่า
เอ่อตั้งด่านก็ไม่ค่อยได้ตังค์ครับเดี๋ยวนี้
ครับผม
นะฮะ ทำไมครับคุณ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 มีข้อเสนออะไรไหมครับ
อ่าข้อข้อเสนอก็มีนะฮะก็เงียบๆไปแล้วกัน
ครับ ครับครับ
นะครับผมเดี๋ยวอ่า จดหมายเลขบัญชีมานะ
ครับ อ่าครับ
เดี๋ยวโอนให้สักสองสามล้านนะครับผม
ครับ โอเคครับ
และทีนี้คุณก็ไปบอกพวกนักข่าวว่าไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวผมเลยนะครับ
อ่าครับ โอเคครับ
ตามนั้นนะครับผม
ตามนี้ ตามนี้ครับ โอเคครับ
อ่ะ
โอเค
ไง
ไม่ต้องตรวจครับ ไม่ต้องตรวจก็ได้นะครับ
โอเคโอเค โอเค
ได้ได้ได้เดี๋ยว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 ไปโรงพยาบาลนะครับเอ่อเดี๋ยวไปรักษาตัว
โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวจะไปจัดโต๊ะ อ่าเดี๋ยวไปจัดโต๊ะแถลงข่าวนิดนึงนะ
อ่าครับ
อ่ะ
ได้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 
เอาละครับคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับผมมัตซี่ผู้สื่อข่าวนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับอ่ะคุณตำรวจที่ทำคดีเกี่ยวกับเสี่ยเบนซ์นะฮะที่ไปขับรถชนตายมาเมื่อกี้นะครับคุณตำรวจนะครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนะครับว่าเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วนะครับผม
ครับ ครับ อ่า ส่วนเรื่องของคดีนะครับ อ่า ชน รถชนกันนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยครับก็เราได้
ครับผม
เรากำลังตรวจรวบรวมหลักฐานนะครับ
นะครับ
รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดทุกตัวนะฮะ ตอนนี้กล้องวงจรปิดทุกตัวใช้ไม่ได้นะครับ
ทำไมล่ะครับ
อ่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเสีย เสียในวันเนี้ย เสียวันนี้พอดีเลยนะฮะ
<laughs> สุดยอดไปเลย
ไม่มีกล้องวงจรปิด นะฮะแล้วเราก็ได้พยานหลักฐานมาแค่ชิ้นเดียวเองนะครับ
นะ คืออะไรล่ะครับ
เอ่อ เป็น หลักฐานทาง อ่า ประชาชนนะครับ ผู้หวังดีนะครับ เอามาให้เรานะครับก็
นะคะ แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าก็ชนกันก็แค่นั้นแหละฮะ ผมก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะ ก็ได้แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็
อ้าวแล้วทางผู้ต้องหาเนี่ยได้ตรวจหาสารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์ในร่างกายบ้างไหมคะ
อ่า ส่วนในเรื่องของการตรวจหา สารเสพติดภายในร่างกายนะครับ ตอนนี้ผู้ต้องหาก็ กำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับ แล้วก็ขอปฏิเสธไม่ตรวจนะครับ เพราะว่ากลัวเข็ม
กลัวเข็มนะคะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยกลัวเข็ม
นะครับ ครับ อ่า อายุประมาณ เกือบสี่สิบแล้วนะครับ
โอ้โห
อ่า แต่ก็ พ่อเขาก็บอกมาว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีนะ
มา
เด็กก็ต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะนะครับ
นะครับ
ครับ
แล้วทางไม้กั้นทางเนี่ย ทำไมถึงไม่มีการเอาผิดอะไรล่ะคะ
อ๋อ เป็นเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ อ่า ได้เห็นว่าในคลิปมีการ ฝ่าด่าน
ครับผม
นะครับฝ่าไม้กั้นนะครับ ตามจริงมันไม่ผิดกฎนะครับ
ค่ะ
ไม่ผิดกฎ เพราะว่าเขาขับมาเนี่ยไม้กั้นไม่พังนะครับ
ไม่พังเหรอคะ
ใช่ครับ เขาขับผ่านไปเฉยๆก็ไม่พังก็ไม่มีความผิดอะไรนะครับ
นะคะ
ครับ ผมว่าจะขับรถ อ่า สิบล้อนะครับ กระโดดข้ามไอ้นี่แม่งเลยนะฮะ กระโดดข้ามที่กั้นได้เลยนะครับ ผมว่าจะทำอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน ผมว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ แจ๋วเลยครับอย่างนั้นนะฮะ กฎหมายเรา Amazing ไปเลยนะครับ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะอยู่กับช่องหลายสีนะฮะวันนี้เจ็ดแสงนะคะตอนนี้เราอยู่กับผู้กำกับคนใหม่นะคะ ผู้กำกับคนใหม่คะเป็นไงคะการทำงานตอนนี้คะ
ครับ ครับ ก็ดีนะครับ การทำงานตอนนี้ถือว่าไหลลื่นกันไปเลยทีเดียวนะครับ
ไหลลื่นเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ เดือนหน้าก็จะมีเรื่อง Civil War นะครับที่จะมามาฉาย
ซีวิลวอลอันนั้นมันคนละกำกับค่ะคนละกำกับค่ะมันคนละกำกับค่ะเอาละค่ะผู้กำกับค่ะแล้วอ่าผู้กำกับคนก่อนเนี่ยได้มีการหาโกงใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ใช่ครับ ผู้กำกับคนที่แล้วเนี่ยได้ข่าวออกมาวงในนะว่ามีการติดสินเชื่อ
สินบนค่ะสินบนสินบ
นะครับ ค่ะ <laughs>
น สินบนค่ะ
เอาตีไม่ตาย
ไม่เป็นไรค่ะต่อเลยค่ะ
เออโอเค ถาถาถามว่าอะไรนะครับ
อ่าแล้วการทำงานตอนนี้เป็นไงบ้างคะรูปคดี
รูปคดีตอนนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนผู้กำกับคนใหม่นะครับก็ซึ่งก็ผมได้เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามจะทำให้รูปคดีเนี่ยออกมาให้จัดแจ้งให้มากที่สุดตามที่ประชาชนทุกคนรอคอยนะครับว่าความยุติธรรมนี้ยังมีอยู่
ค่ะ ยังมีอยู่จริงค่ะ
นะครับในสังคมนี้ใช่นะครับ
นะคะ แล้วอาทางพ่อของเสี่ยเบนนี่ว่ายังไงบ้างคะ
อ่าทาง ทางฝั่งของคุณพ่อ ของผู้ต้องหานะครับก็ตอนนี้ก็ติดต่อแล้วก็พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ คุณพ่อเขาก็ใจหายใจคว่ำอยู่พอสมควร
ค่ะ
นะครับ แล้วทางเราก็กำลังดำเนินการทั้งสองฝ่าย
อ่าได้ข่าว
ให้ได้ดีที่สุด
ได้ข่าวมาว่าคุณพ่อบอกว่าอะไรนะวัยรุ่นยังเลือดร้อนอยู่อ่าลูกยังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับอ่าคุณพ่อเขาบอกว่าวัยอ่าเขา ลูกของเขาเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่อารมณ์ร้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่
ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ
นะครับ ใช่อย่าไป ทำความผิดอย่าไป ใส่ร้ายอะไรกันมาก
อ่า
นะเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
นะ แต่เขามีรายได้เดือนหนึ่งนี่เป็นหมื่นเลยนะเท่าที่ดูนะใช่เป็นหมื่นเลยผมก็กินเขาเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นหมื่นเลยนะ อ่าแล้วที่บ้านนี่มีรถกี่คันคะ
อ่ากินอยู่ ผมเลยที่บ้านนี่เขาบอกจำไม่ได้เลยนะมีหลายคันมาก
จำไม่ได้เลย
เออ
นะ
แล้วตอนนี้อื้อฮือ
โอ้โห
ก็อายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับก็อย่าไปทำอะไรเขาเลยนะเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ
นะ อ่ะ ยังบอบบางนะ
ใช่ยังเป็นยังเป็นคนที่บอบบางเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่าไปเอาผิดเอาความอะไรกันเลยนะก็เรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่อุบัติเหตุ
ไม่ดีไม่ดี อ่า เป็นอุบัติเหตุนะ
นะ อ่าเป็นอุบัติเหตุ
อ่า ได้ข่าวว่านามสกุลใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับนามสกุลไม่รู้อะไรเลยนะก็
อ่า
ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใหญ่ใหญ่เท่าแขนเลยไหม
เอาแขนเลยครับโอ้เขาขาใหญ่กว่าขาอีกนะผมว่า
เท่าแขน โอ้โห
โอ้โฮเส้นใหญ่ยิ่งกว่าก๋วยจั๊บเลยนะคนนี้
อย่างนี้เลยเหรอคะ
กฎหมายเนี่ยโอ้โฮต้องคุยกันอีกยาวคุยกันอีกยาว
อ๋อได้ข่าวว่าแบบมีคนไปรื้อฟื้นคดีเก่าๆอ่ะ
อา
อะไรนะแพรวี่เก้าศพอะไรพวกนี้
โอ้โฮอันนั้นก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับทางทางเราก็ดำเนินการนะครับโดยผมเองนะครับเป็นคนกำกับนะครับเรื่อง
นะคะ
เก้าเอ่อเก้าศพเก้าอะไรก็ว่าไปนะครับ
นะคะ
แล้วก็ทำให้ชีวิตผมก้าวหน้าขึ้นด้วยนะตอนนี้ ด้วยการทำคดีเก้าศพไปตอนนั้นนะครับ
นะคะ ค่ะ
อาโดยผมมีมีมีบ้านเยอะแยะมากมายเลย รถหลายหลังเลย
อ่ะ แสดงว่ายัดมาเยอะอยู่แสดงว่ายัดมาเยอะอยู่
เฮ้ยมีมีบ้านหลายหลังรถมากมายใช่ ใช่ครับ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเป็นบอกเป็นตัวเลขกลมๆหน่อยได้ไหมคะ
รวมถึงหลายๆคดี โอ้โฮตัวเลขกลมๆเหรอเอาเป็นลูกบาศก์
อ่ะรูปบากดิอ่ะ
นะ อา <laughs>
<laughs> อะไรอะไรแกเมื่อกี้เห็นมองหน้านักข่าวเขาทำรายการทีวีอยู่มองหน้านักข่าวทำไมคะไม่ดีนะคะ ผู้กำกับคะช่วยช่วยด้วยหน่อยนะคะโอ้ยเดี๋ยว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 ค่ะ
โอ้โห โอ้ได้ได้ได้ เออถ้าอยากเอาความผิดนะ
อ่า อ่า
ต้องยัดตังค์เข้าใจไหมว่ามันต้องรวยเออไม่
อ่าต้องงัดตัง you know อ่า you know you know อ่า
งั้น ก็เป็นศพอยู่อย่างนี้
อ่า
กฎหมายมันทำอะไรไม่ได้
เอาแล้วแล้วในกรณีนี้เนี่ยหนูต้องยัดประมาณเท่าไหร่คะ
เงินสำคัญ อ่าเอากันเองก็สองล้านแล้วกันอ่า
สองล้านละกันนะคะเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวผมเอาเอาศพไปเก็บก่อนนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวโอนให้ในมือถือนะคะผู้กำกับค่ะ
อ่าได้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 
โอเคค่ะไม่มีคนเห็นใช่ไหมคะกล้องวงจรปิดแถวนี้นี่พังใช่ไหมคะวันนี้
ไม่มี โอ้พังหมดแล้วเดี๋ยวผมเรียกลูกน้องไปทำร้ายหมดเลยแถวเนี้ย
โอเคค่ะ
นะ เรียกหมดเลยนะ
วันนี้พวกเราบ๊ายบายดีกว่าค่ะ
โอเค เอ้ยพยานพยานพยานครับ
ไหนไหนพยานคะ
พยาน
พยานมึงเป็นพยานเหรอคะ
พยาน เออพยานเหรอ
พยานเหรอคะ
พยานเหรอพยาน
พยานเหรอคะเออ
<laughs> เอาเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
โอเคค่ะอ่าผู้กำกับฮะแล้วสุดท้ายนี้เนี่ย
ครับ
ผู้กำกับเนี่ยมีอะไรจะกล่าวไหมครับเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
อ๋อก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
นะครับ
ทั้งในรูปของคดีที่เปลี่ยนไปแล้วก็ เงินสะพังหลั่งไหลกันมานับไม่ถ้วน
นะครับผม
นะครับ อ่าอยากจะฝากบอกประชาชนทุกคนนะครับ อ่า บอกว่าโฟร์ฟลิปแต่พลิกคดีได้ไม่เท่ากูรถมึงเหยียบมิดแต่มิดไม่ยังไม่เท่าผู้ต้องหากูอ่ะอยากจะไต่เต้าเป็นผู้กำกับให้มันเท่ากู
อ่า อ่า
มีคดีเกี่ยวกับลูกคนรวยที่ชนคนตายมึงลองไปอ่านดู
อ่า
โย โย
โยโยโย
โย โย
โยโย
โย
<laughs> กดเหี้ย
เล